จะเล่าให้ฟังเรื่องการปฏิวัติกำมะหยี่ Velvet Revolution เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเชโกสโลวาเกีย ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ภายใต้เงามืดของระบอบคอมมิวนิสต์ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นักศึกษาในกรุงปรากได้ออกมารวมตัวกันเพื่อเดินขบวนอย่างสันติ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาต้องการแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่กดขี่เสรีภาพในการแสดงออก และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อตำรวจปราบจลาจลเข้าสลายการชุมนุมอย่างรุนแรง ผู้ประท้วงจำนวนมากถูกทำร้ายและจับกุม ข่าวการใช้ความรุนแรงแพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดความโกรธแค้นและความไม่พอใจในวงกว้าง สิ่งที่น่าสนใจคือ เหตุการณ์นี้กลายเป็นการจุดประกายให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ทั่วประเทศ แรงงาน นักศึกษา ศิลปิน และประชาชนทุกสาขาอาชีพ ต่างเข้าร่วมการประท้วงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาออก และให้มีการเลือกตั้งอย่างเสรี สิ่งที่ทำให้การปฏิวัติครั้งนี้แตกต่างจากครั้งอื่น ๆ คือ การที่ผู้ประท้วงใช้สันติวิธีในการต่อสู้ พวกเขาไม่มีอาวุธ ไม่มีใช้ความรุนแรง มีแต่ความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศของตนเองอย่างสันติและสร้างสรรค์ การประท้วงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหลายวัน ผู้คนรวมตัวกันในจัตุรัสเวนเซสลาสในกรุงปราก ร้องเพลง พูดคุย และแสดงออกถึงความต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ในที่สุด รัฐบาลคอมมิวนิสต์ก็ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากประชาชน ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พรรคคอมมิวนิสต์ได้ประกาศว่าจะยกเลิกระบบการปกครองแบบพรรคเดียว และอนุญาตให้มีการเลือกตั้งอย่างเสรี การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและสันติ จนได้รับชื่อว่าการปฏิวัติกำมะหยี่ วาคลัฟ ฮาเวล นักเขียนและนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน ผู้ซึ่งเคยถูกจำคุกจากการต่อต้านระบอบคอมมิวนิสต์ ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของเชโกสโลวาเกีย เขาเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และเป็นผู้ที่นำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตย การปฏิวัติกำมะหยี่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่า พลังของประชาชนสามารถเอาชนะระบอบเผด็จการได้ด้วยสันติวิธี นอกจากนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วโลกที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศของตนเองไปในทางที่ดีขึ้น และนี่คือเรื่องราวของการปฏิวัติกำมะหยี่ การปฏิวัติที่เปลี่ยนประเทศด้วยความสงบและความมุ่งมั่นของประชาชน หากชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจะเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ